สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้แม่จินจะพาไปไหว้พระธาตุช่อแฮกันนะคะ ค่ะ พอเราเดินทางมาถึงหน้าวัดนะคะ พอจอดรถแล้ว เราก็จะเห็นบันไดนะคะ เป็นบันไดนาคนะ เราจะขึ้นไป ไหว้พระธาตุกันนะคะ เรามาทราบตำนานของพระธาตุช่อแฮ ในพระราชพงศาวดารว่าด้วยกรุงสุโขทัยกันหน่อยนะคะ เรื่องพระราชพงศาวดารนะคะ ด้วยกรุงสุโขทัยหอสมุดแห่งชาตินี้นะคะ ได้กล่าวว่าวัดพระธาตุช่อแฮนะคะ สร้างขึ้นระหว่างพ.ศ. 2180 879 ถึง 1881 นะคะ ในสมัยที่พระมหาธรรมราชา ลิไทยนะคะ ยังเป็นพระมหาอุปราช ซึ่งครองเมืองศรีสัชนาลัยอยู่นะคะ ในครั้งนั้นนะ พระองค์โปรดได้สร้างสถานที่สำคัญทางศาสนาตามที่ปรากฏใน พุทธประวัตินะคะ ในที่ต่างๆ รวมทั้งที่เมืองแพร่ ซึ่งอยู่ในขอบขันธสีมาของกรุงสุโขทัยนะคะ พระมหาธรรมราชาลิไทยนะคะ พระราชทานพระบรมสารีริกธาตุนะคะ แก่ ขุนละวะนะคะ อ้ายก้อนนะคะ ได้นำมาบรรจุไว้ในสถานเจดีย์นะ เมื่อขุนลัวอ้ายก้อน มาถึงนะคะ บริเวณ ดอยโกสิขันทะ เห็นว่าทำเลดีนะคะ จึงได้สร้างเจดีย์ขึ้น และนำหอบพระบรมสารีริกธาตุบรรจุไว้ใน สิงห์ทองคำนะคะ สร้างแท่นที่ ตั้งหอบด้วยเงินและทองนะคะ แล้วตั้งสิงห์ทองคำไว้โดยโบกปูนทับอีกชั้นหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นก็จัดงานบำเพ็ญ งานกุศลเฉลิมฉลอง 7 วัน 7 คืนเลยค่ะ ภายหลังเมืองแพร่ถูกรวมเข้ากับอาณาจักรล้านนาไทยนะ กษัตริย์ล้านนาก็ทรงได้ทนุบำรุงพระธาตุช่อแฮตามลำดับนะคะ จนกระทั่งราชวงศ์นี้หมดอำนาจลงพระ
นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัม
ธาตุช่อแฮ ก็ทรุดโทรมเป็นอันมาก จึงล่วงมาถึงพ.ศ. 2467 นะคะ พระมหา เมตตาทังกรพรหมพรหมเทโวนะคะ อดีตเจ้าคณะจังหวัดแพร่นะคะ และเจ้าอาวาสวัด เมธังเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะในการก่อตั้งและบูรณปฏิสังขรณ์พร้อมด้วยครูบาศรีวิชัยค่ะ ที่เราทราบกันอยู่นะคะ ครูบาศรีวิชัยนี่จะมีชื่อเสียงทางด้านอยู่ทางเหนือนะคะ แล้วก็ได้เป็นประธานบูรณปฏิสังขรณ์พระธาตุร่วมกับคณะสงฆ์จังหวัดแพร่นะคะ จนทำให้พระธาตุช่อแฮกลับมามีความงดงามและเป็นแหล่งเชิดชูทางของจังหวัดแพร่ไปเลยนะคะ ก็ เห็นความงดงามของพระธาตุนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็พระธาตุเนี่ย ถ้าคนมีความเชื่อนะสายมูหน่อยนะก็จะหมายถึง คนที่เกิดปีขานนะคะที่ เป็นปีประจำปีเกิดนะคะใครได้มากราบสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะก็จะให้ความ อธิษฐานจิตแล้วจะสมหวังนะคะก็จะเป็นสิริมงคลแก่คนที่เกิดปีขานนะคะแต่คนไม่ได้เกิดปีขานก็มากราบไหว้กันได้นะคะเพราะว่า พระธาตุทุกๆจุดของประเทศนะคะก็มีความศักดิ์สิทธิ์เหมือนกันนะคะ เรียกว่าช่วยทุกปีละค่ะ แต่ว่าถ้าสายมูเนาะก็จะเป็นตำนานว่าปีเสือนะคะก็แม่กราบที่นี่กันสักครั้งหนึ่งนะใครที่เกิดปีเสือนะ ก็เป็นตำนานคร่าวๆนะคะอยากให้ทุกคนได้ชมรอบๆเจดีย์กันนะคะ เรามาดูตรงชั้นล่างนะคะเขาจะประดับตกแต่งด้วยตุงนะคะสวยมากเลยถ้าใครมานะคะก็อดที่จะถ่ายรูปตรงจุดนี้ไม่ได้นะและบริเวณรอบๆนะคะก็จะมี ศิลปะของชาวล้านนานะคะแล้วก็มีพวก ที่เขาทำอะไรนะ ทอผ้านะคะมีเครื่องทอผ้ามีอะไรเขาจะมีประดับตกแต่งนะคะแต่ละจุดนะแล้วก็ เข้ามาเนี่ยให้ความบรรยากาศถึงความเงียบสงบ เย็นใจเย็นกายนะคะแล้วก็มีจุดที่ให้ทำบุญกันนะคะแต่ละจุดนะบริเวณรอบๆนะคะพอดีแม่จินมาช่วงเย็นนะคะคนก็เลยน้อย <laughs> มาตอนจนแบบเขาใกล้จะปิดแล้วนะคะ ก็เลยเป็นโอกาสที่ดีว่าเราจะได้ถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศรอบๆอันนี้เป็นชั้น2นะคือชั้นบนก็จะเป็นพระธาตุนะคะอันนี้ลงมาอีกชั้นหนึ่งนะก็รอบๆนอกนะคะ ก็บรรยากาศดีมากเลยค่ะ ค่ะขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ